อ๋อครับผม โอ้ครับ ครับ แม่เลิกงานแล้วครับโอ้ยโอบอ้อมตีลังกา ตีลังกาแล้ว โอ้โหดีใจหลาย เอาอย่าอ้อมไปไหม ให้แม่ถ่ายก่อน อ่ะตีลังกาเร็ว ตีลังกาให้ดูหน่อยเร็ว ชื่นใจหน่อยเร็ว เร็ว เร็ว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  ตีลังกาให้พี่ๆดูก่อน เก่งไหมเก่งไหมโอบอ้อมเก่งไหมเร็ว เร็วเข้า แอบแอบแอบโอ้ยเขินเขิน เขินโอบอ้อมเขิน ตีลังกาเร็ว โอ้ครับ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  ครับครับ โอ้ยอ้อน อ้อนแม่อ้อนแม่ครับ อย่าเปิดกรงเล็บนะ เจ็บนะเว้ย ห้ามเปิดกรงเล็บ ไปแล้วอ่ะอาจารย์อาโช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  เรียกลีมาปะ เรียกลีออกมาเร็ว เดี๋ยวเขา ไปไหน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  เข้าป่าไปแล้วที่นี่ เข้าป่าไปแล้ว เอ้าเอ้า เอ้า ไม่ตีลังกาให้ดูเลย